พี่มีเวลาฟังทั้งวันไหมล่ะ คิมจะเล่าให้ฟังค่ะว่าแอปพลิเคชัน M Card เนี่ยเขามีสิทธิประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปกินเที่ยวครบเลยค่ะในแอป M Card ค่ะ แค่เริ่มจากการสมัครสมาชิก หรือว่าล็อกอินครั้งแรกก็ได้รับแล้วค่ะ Welcome Coupon 300 บาท ยิ่งช็อปยิ่งได้คะแนน ยิ่งได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแลกดีลดีๆ ได้ตลอด 365 วันเลยด้วยค่ะสำหรับขาช็อปขาใช้คะแนนสามารถที่จะโอนคะแนนให้ใครก็ได้เพียงแค่มีเบอร์มือถือเท่านั้นนะคะ แค่ปลายนิ้วมือเท่านั้น แล้วคุณล่ะคะ ชอบ M Card App ตรงไหน
ปกติก็ช็อปที่ Emporium หรือ Emquartier เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าใกล้บ้านค่ะ แต่ตอนนี้สะดวกขึ้นไปอีกเพราะมี M Card App ช็อปในห้างก็สามารถรับ e-voucher ที่อยู่ใน M Card Platinum ตัวนี้ได้เลยทันทีค่ะ
แปมใช้ M Card Application เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ นอกจากได้สิทธิพิเศษในการทานร้านอาหารแล้ว เรายังไปช้อปปิ้งสกินแคร์ที่ Beauty Hall ซึ่งสามารถกำหนดการใช้คะแนนเองได้ผ่าน M Card Application ค่ะ
นอกจากใช้ฟีเจอร์ Scan to Pay เราก็สามารถทำให้ทุกการจับจ่ายใช้สอยกลายเป็น point เราก็แลก point เป็นส่วนลด สามารถเอา point ของเราไปใช้ได้ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์800 point แลกส่วนลดได้ 100 บาท
สะสม M Point ตอนนี้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ แค่โชว์แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็สแกนคะแนนสะสมก็คือสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถที่จะโอน point ให้กันและกันได้แทนการส่งของขวัญค่ะ
ตัว i Park Reserve จองที่จอดรถก็ถือว่าสะดวกมาก ๆ ครับ ปกติผมก็ใช้ M Point เนี่ยเป็นส่วนลดในการสั่ง Food Delivery นะครับ
M Card App สามารถแลก point จาก M Card มาเป็น Trading Credit ได้ในแอปพลิเคชันของ Bitkub สมาชิกของ M Card ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Bitkub เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Bitkub ก็จะได้ Trading Credit เพิ่มเติมด้วย ถือว่า M Card Application เนี่ยคุ้มมาก ๆ เลยครับ